เป้าหมายเดินทางออกจากห้องเรียนแล้ว
เป้าหมายกำลังออกจากตึก เป้าหมายกำลังออกจากตึก
นางเดินออกจากเรียนแล้วมึงท่าทางจะกลับบ้าน บอย ใช้รหัสลับดิวะ โอ้ยแล้วมึงจะพูดให้มันยุ่งยากทำไมเนี่ย
เป้าหมายกำลังเคลื่อนตัวกลับฐาน สังเกตอาการเป้าหมาย มีท่าทีลับๆล่อๆเดี๋ยวกูรีบตามไปดูก่อนนะ กูว่ามันแปลกๆว่ะ ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่
แบบเนี้ยมันต้องมีความลับแน่ๆเลยว่ะ
กูก็ว่างั้นเหมือนกันว่ะ
พวกมึงอยู่ใกล้แค่นี้ วางโทรศัพท์ได้แล้ว แล้วมึงเลิกเหอะใช้ศัพท์ยากๆอ่ะ ดูหนังมากไปปะเนี่ย
ความคิดมึงไม่ใช่เหรอวะไอ้บอยฮะที่เพื่อให้กูสะกดรอยตามอย่างเงี้ย
ก็ใช่ กูให้มาหาจุดอ่อนของวิวี่อ่ะเพื่อมาต่อรองกับนางไง แล้วรหัสลงรหัสลับเลยอ่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกเวอร์
ว่าแต่ วีวี่มาทำอะไรซอยเปลี่ยวๆแบบนี้วะ
เฮ้ยกูรู้แล้ว มึงจำได้ปะที่กูเคยบอกว่าคนที่ไม่ค่อยรู้อะไรแบบพวกเราอะจะถูกหลอกมาขายยาไม่ก็ค้ามนุษย์ กูว่าวีวี่นี่แหละคือผู้บงการอยู่เบื้องหลังทั้งหมด
มึงดูหนังมากไปจริงๆด้วย
พวกมึงดูนี่ดิ
นั่นไง วีวี่มาส่งยาจริงๆด้วย
ว่าไงจ้าน้องสาว เป็นเด็กเป็นเล็กมาเดินคนเดียวแถวนี้ได้ไงเนี่ย พ่อแม่ไม่เป็นห่วงเหรอจ๊ะ
เฮ้ย
ไปขึ้นสวรรค์กับพี่ไหมน้อง จะชิงช้าสวรรค์ หรือหมูสวรรค์พี่ก็จัดให้ได้หมดเลยนะจ๊ะ
เอาไงต่อดีอะ
กูว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะ เดี๋ยวกูไปดูก่อนนะ
เอวเอว
เฮ้ย